สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 ขอบคุณทุกท่านที่แจ้งในส่วนของสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่มานะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิป รายงานอากาศโดยการแจ้งใต้คอมเมนต์นี้มานะครับ อำเภอที่ท่านอยู่หรือว่าหมู่บ้านตำบลที่ท่านอยู่เนี่ยมีฝนไหมนะครับมีฝนหรือว่าหนาวหรือยังนะครับมาช่วยแจ้งข่าวกันนิดนึง สำหรับลักษณะสภาพอากาศวันนี้โดยทั่วไปนะครับหลายพื้นที่ยังคงมีฝนถล่มหนักต่อเนื่องในขณะที่บางพื้นที่ อากาศเย็นสบายนะครับเริ่มที่จะได้สัมผัสถึง อากาศหนาวแล้วนะครับก็แจ้งข่าวมานะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ถ้าดูจากอากาศจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาในขณะเดียวกันด้านขวามือนี้ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้นะครับที่กำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวประเทศเวียดนาม ซึ่งก็จะส่งผลกระทบบางส่วนต่อประเทศไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกนะครับ ในขณะเดียวกัน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ก็พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้นะภาคใต้ก็เป็นหน้ามรสุมที่เต็มรูปแบบนะภาคอื่นก็เริ่มที่จะหนาวแล้วส่วนภาคใต้นี่ก็ยังมีฝนนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของสภาพกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้านี้นะครับกลุ่มเมฆก็จะเห็นนะว่า มีกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ทางด้านตะวันออกซึ่งเป็น อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้นะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในวันสองวันนี้นะครับอาจจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ ในขณะเดียวกันโซนภาคอีสานตอนบนในเช้านี้อากาศโปร่งนะครับ แต่ว่าในโซนภาคเหนือบางส่วนมีฝนนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้กับภาคตะวันออกในช่วงเช้านี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันเป็นรายอำเภอทั้งในส่วนของ สภาพฝนแล้วก็อุณหภูมิของแต่ละพื้นที่นะครับมาดูว่าพื้นที่ไหนหนาวพื้นที่ไหนฝนถล่มนะครับ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับช่วงนี้จะเห็นนะท่านผู้ชมนี่นะครับจะเห็นว่าเนี่ยมีกลุ่มฝนอยู่โซนภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝน ที่กำลังถล่มอยู่ช่วงนี้ส่วนภาคอื่นอากาศก็เริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะครับนี่นะครับดู ในส่วนของอากาศเช้านี้ก็จะเห็นนะครับว่าหลายๆพื้นที่คูๆนะครับ อมก๋อยเมื่อคืนนี้19องศาเซลเซียสตอนนี้18องศานะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าแต่ละพื้นที่อากาศเป็นยังไงนะครับเลยนี่22 23องศานะครับท่านผู้ชมแจ้งข่าวมาได้นะครับในโซนนี้ภูเรือกำลังเย็นสบายนะครับภูเรือเลย อากาศหนาวนะครับ20 องศาเซลเซียสนะครับแจ้งข่าวมาได้นะครับ น้ำสมอุดรนี่23 องศาเซลเซียสอุดรธานีนะครับอำเภอเมือง22นะครับเช่นเดียวกับสกลนคร22 องศานะครับอากาศกำลังดีนะครับบึงกาฬ21 องศานะครับ พรเจริญนะครับ21 23 องศาพรเจริญบึงกาฬสร้างคอมอุดรนี่22 องศาเซลเซียสนะครับชุมแพขอนแก่น22 องศาอำเภอเมืองขอนแก่น23 องศาเซลเซียสนะครับกาฬสินธุ์นะครับ22 องศาเซลเซียสกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์22มุกดาหารกำลังเย็นสบายท่านผู้ชม21 องศาเซลเซียสในช่วงเช้านี้ชานุมานของอำนาจเจริญซึ่งที่ผ่านมาฝนตกบ่อยตอนนี้คูๆนะ23 องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับอำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานีเช่นเดียวกัน23 องศาเซลเซียสนะครับ บุรีรัมย์24 องศานะครับสุรินทร์24 องศานางรองบุรีรัมย์นี่24นะครับนนดินแดงบุรีรัมย์24คอนบุรีโคราช23 องศานะครับเช่นเดียวกับอำเภอเมืองโคราช23 องศาในช่วงเช้านี้นะครับ บำเหน็จนรงค์23 องศาเซลเซียสนะครับชัยภูมิ23นะครับเพชรบูรณ์23นครไทยพิษณุโลก23 21 องศาเซลเซียสนะครับกำลังเย็นสบายนะครับ อุ้มผางจังหวัดตาก19 องศานะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรี22 องศา ท่าสองยางตาก22 องศาอมก๋อยนี่คูๆนะครับเย็นนะครับ ลบ อุณหภูมิลดลงไปที่18 องศาเซลเซียสนะครับ ขุนยวม20 องศานะแม่ฮ่องสอนปายนี่20 องศานะครับ ชัยปราการเชียงใหม่20นะครับเชียงดาว20 องศาเชียงใหม่22 องศานะครับอำเภอพาน เชียงราย21 องศานะครับเชียงคำพะเยา23 22นะครับปัวน่านอากาศดีนะครับ20 องศาเซลเซียสนะครับเมืองเที่ยวนะครับเมืองท่องเที่ยวก็อุณหภูมิดีแล้วนะครับ ช่วงวันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่ก็หลายพื้นที่ก็เป็นแหล่งสำหรับ เหมาะท่องเที่ยวนะครับเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ในขณะที่ทางด้านภาคใต้อุณหภูมิยังสูงอยู่นะครับภาคใต้ก็ไม่ใช่หน้าหนาวแล้วรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเรดาร์ฝนกันนิดนึงนะผู้ชมดูเรดาร์ฝนข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เช้านี้มีฝนอยู่ที่เชียงดาวเชียงใหม่นะครับ อำเภอชัยปราการเชียงใหม่อำเภอฝางนะครับ อำเภอพร้าวนะครับเชียงใหม่นะครับทั้งฝนทั้งหนาวนะครับโซนนี้แม่แตงเชียงใหม่นะครับ อำเภอเมืองปานลำปางอำเภอวังเหนือลำปางนะครับ โซนนี้ทั้งหนาวทั้งฝนนะครับบรรยากาศคูลๆนะครับการเปลี่ยนเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับจากฝนไปหนาว สามเงาตากนะครับมีฝนนะครับเช่นเดียวกับอำเภอเมืองตากอำเภอคีรีมาศสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับอำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับนี่คือฝนในโซนภาคเหนือที่เหลืออากาศเย็นนะครับโดยเฉพาะโซน นี่นะครับโซนอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนี่นะอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นี่อากาศเย็นสบายๆนะครับโซนแม่ฮ่องสอนเช้านี้ ดูเรดาร์ทางเหนือตอนล่างนะครับฝนถล่มหนักอยู่โซนนี้นะครับอำเภอเมืองตากนะครับ อำเภอบ้านตากอำเภอสามเงาจังหวัดตาก อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับอำเภอคีรีมาศสุโขทัยพรานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับโกสัมพีนครกำแพงเพชร คลองลานกำแพงเพชรนะครับอำเภอปางศิลาทองกำแพงเพชร ขานุวรรักษ์บุรีกำแพงเพชรนะครับ อำเภอสัพพยาชัยนาทนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่น่าจะตกอย่างต่อเนื่องในช่วง การเปลี่ยนฤดูกาลนี้นะครับ ทั้งหนาวทั้งฝนนะครับในโซนนี้ ไปดูในส่วนของทางด้านอีสานตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับอากาศเย็นเย็นคูลสบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีหนองคายเลย บึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ โคราชชัยภูมิหนองบัวลำพูนะครับ ทุกอำเภอทุก ของภาคอีสานนี่คูๆนะครับอากาศเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ ก็เริ่มที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วก็จะเริ่มมีหมอกนะครับในตอนเช้า ดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนิดนึงนะครับก็เช่นกันนะครับอากาศเย็นสบายในช่วงเช้านี้ ชัยนาทนะครับเรดาร์ภาคกลางก็มีกลุ่มฝนอยู่โซนเดิมนะครับแถวคลองลานกำแพงเพชรที่จับได้ที่เหลือก็จะไม่มีฝนแล้วนะครับในเช้านี้ เช่นเดียวกับสมุทรสงครามนี่นะครับเจอกลุ่มฝนอยู่โซนหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ อำเภอ300ยอดประจวบคีรีขันธ์กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับฝนตกนะครับก็ ยังคงมีฝนเริ่มมีฝนหนักนะครับในโซนภาคใต้นะครับไปดูด้านล่างสุดนี่นะครับ กลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับปะเหลียนตังหาดสำราญกันตรัง อำเภอสิเกานะครับอำเภอเหนือคลองกระบี่เมืองกระบี่นะครับฝนเยอะนะครับ อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีฝนตกแต่เมื่อคืนนี้นะครับบ้านนาสารต่อเนื่องมาถึงเช้าถ้ำพนรา อำเภอฉวางนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอสิชลนะครับ อำเภอสิงหนครสงขลานะครับที่เหลือฝนก็ดูฝนชุดใหญ่ที่อยู่ในมหาสมุทรในฝั่งอันดามันนะครับจะไปด้านไหนก็ เคลื่อนภาคใต้ฝนหนักนะครับช่วงนี้เฝ้าระวังในส่วนของโซนภาคใต้นะครับเนื่องจากว่าตรวจเจอกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในช่วงเช้านี้แล้วก็น่าจะมาเติมในช่วงสายๆนะครับ เดี๋ยวดูเรดาร์ที่ภูเก็ตจะเห็นชัดเจนนะว่ามีกลุ่มฝนจำนวนมาก ที่กำลังเคลื่อนที่และก่อตัวอยู่ณเวลานี้นะครับในโซนภาคใต้ ส่วนภาคอื่นก็คูลๆนะครับอุณหภูมิเย็นนะครับเย็นสบายๆซึ่งถ้าดูจากด้านบนของเราขึ้นไปนะครับตอนนี้แถวประเทศเพื่อนบ้านนะครับแถวสปป.ลาวก็ หลวงพระบาง20องศานะครับ หลวงพระบาง20องศาเวียงจันทร์22องศานะครับ แถวเวียดนามก็ประมาณบางพื้นที่อุณหภูมิลงไปประมาณ15องศานะครับ แถวลาวกาย20องศาฮาเกียง18องศานะของเวียดนามนี่นะครับ เซาปาวนะครับเซาปาวนี่16องศาของลาวนะครับ ก็โซนเหนือเวียดนามขึ้นไปก็เป็นจีนนะครับก็เลขอุณหภูมิ10กว่าๆทั้งนั้นนะครับก็อุณหภูมิเหล่านี้เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มที่จะแผ่ลงมายังประเทศไทยในระยะ ประมาณปลายเดือนนี้ซึ่งก็จะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าจับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ถูกอากาศเย็นไล่ลงมานี่ก็ จะทำให้ประเทศไทยได้รับฝนเต็มๆในช่วง วันสองวันนี้นะครับแต่เดี๋ยวจับตาดูว่าเขาจะ สามารถที่จะชนะอากาศเย็นได้ไหมนะครับชนะลมหนาวได้ไหมนะครับถ้าชนะได้ก็อาจจะตรงเข้ามาส่งผลทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกชุกนะครับแต่ภาพรวมวันนี้ มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาประมาณ 4-5 วันข้างหน้านะครับก็น่าจะหนาวขึ้นนะครับภาพรวม ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ท่านผู้ชมแจ้งมาได้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงน้ำพอหรือยังนะบางพื้นที่เห็นบอกว่าฝนตกรอบเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับตอนแรกก็นึกว่าไม่แรงแล้วหลังจากนั้นไม่แน่มาลุ้นต่อว่า ข้าวจะได้เกี่ยวไหมนะครับข้าวกำลัง ตั้งท้องนะครับกำลังออกรวงบางพื้นที่ออกรวงแล้วบางพื้นที่ก็เพิ่งจะตั้งท้องนะครับ อาจจะยังต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงอยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แจ้งข่าวสารในส่วนของสภาพอากาศมาขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ